มีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตตัวเราพยายามเอาใจทุกคน พูดในสิ่งที่เขาอยากได้ยิน ทำในสิ่งที่เขาคาดหวัง แม้ในใจจะรู้สึกฝืนแค่ไหนก็ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะกลัวจะโดนเกลียด กลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับ จนวันหนึ่งฉันเหนื่อยล้า เหมือนกำลังวิ่งไล่ความพอใจของคนทั้งโลก แล้วลืมถามตัวเองว่า ตัวฉันพอใจในตัวเองหรือยัง วันนั้นเองตัวฉันได้เรียนรู้คำว่าช่างแม่ง มันไม่ใช่คำหยาบ แต่มันคือเกราะป้องกันหัวใจ คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความคาดหวัง ฉันเริ่มเลือกฟังเสียงตัวเองมากขึ้น กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ และยิ้มให้ตัวเองในกระจก โดยไม่ต้องรอคำชมจากใคร เมื่อฉันรู้จักช่างแม่งอย่างพอดี ฉันก็เริ่มรักตัวเองอย่างแท้จริง และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของความสุขที่ไม่ต้องพึ่งใครเลย คุณเองก็เหมือนกันในบางครั้งก็ควรใช้คำว่า ช่างแม่ง ด้วยเช่นกัน.